สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งของเรานะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านทวีซาว วันนี้นะคะ วันนี้ได้รับเกียรติจากเฮียมานั่งฟังอยู่ด้านหลังนะคะ ไม่รู้มานั่งทำขี้เกียจอะไร <laughs> อยากฟังว่าเราพูดอะไรกันนะคะสำหรับพี่น้องชาวเครื่องเสียงแจ้งของเราท่านไหนนะคะ ช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างคะสบายดีกันไหม ทำไมแม่ค้าเหงาจัง ไม่มีลูกค้าเลย เงียบเหงามาก ร้านเราเปิดทุกวัน แต่ว่าเหงาทุกวันไม่มีลูกค้าเลย หน้าร้านก็เงียบ บอกได้เลยว่า นั่งจนหน้าไข่หน้าบวมหมดแล้ว <laughs> ดูผู้บริหารเรานั่งจนหน้าบวมหมดแล้ว <laughs> โอเคนะคะ ถ้าใครที่ว่างก็ทักมาคุยกันได้นะคะ ที่ช่องวันนิสามิวสิคค่ะ ฝากพี่ๆที่รับชมอยู่หน้า Facebook ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะวันนิสามิวสิคค่ะ เรามีคลิปให้ดูให้ชมกัน ตลอดนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะสำหรับช่อง YouTube ของเรานะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ อีกช่องหนึ่งนะคะ นั่งอยู่ด้านหลังนะคะ ช่องของท่านคือ
ช่องทวีซาวบ้านหม้อนะครับ
โอเคค่ะ วันนี้เรานะคะ ว่างมากค่ะ ไม่มีอะไรทำบอกตรงก็ว่างจริงๆนะคะ วันนี้นั่งทั้งวันนะคะ อยากจะบอกว่า จะนอนก็ได้นะคะ แต่เกรงใจเฮีย <laughs> บรรยากาศหน้าร้านฝนตกค่ะ แล้วก็นี่นะคะ สินค้าของเราเต็มไปหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น network นะคะ เป็นดอกลำโพง ตู้ลำโพงนะคะ อยากได้อะไรทักมานะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนที่มีงานแล้วนิดหน่อยนะคะ นิดหน่อยนะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะ นิดหน่อยนะ ก็เริ่มจะคลี่คลายไปในทางที่ดีก็ขอให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับแม่ค้าก็ยังว่างอยู่เหมือนเดิมค่ะ <laughs> ไม่ได้ขายอะไรเลย
นอนเลย
อนาคตข้างหน้าสงสัยต้องไปทำนาแล้วล่ะค่ะ ทำนาจริงๆนะคะทำนา โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย